อืม สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งแกงหน่อไม้เออ สดๆเลยไปหามาเมื่อเช้านี้แหละ เมียเพิ่นไปหามา ได้ทั้งหน่อไม้ได้ทั้งเห็ด เออแล้วก็ ลงทงนาไปก็ได้หน่ออ่าผักขะแยงมาพร้อม เดี๋ยวสิเบิ่งมีบวบมาแต่สวนอีกโอ้ยสดๆเลยฮอต มีตำแตงอีกนะเพิ่นไปเก็บมาเมื่อเช้านี้เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ เอานี่เบิ่งแกงหน่อไม้ไปก่อน นี่ เห็นบ่นี่ แกงหน่อไม้เพิ่นแกงหน่อไม้ใส่เห็ดพี่น้องไปเก็บมาเมื่อเช้านี้นี่เห็ดก็ได้ บักอื้อก็เอามาตอนเช้านี้แหละฟักทองก็ได้นี่ สดๆเลยนี่แกงหน่อไม้ใส่เห็ดมื้อนี้ มีฟักฟักทองพร้อมอืม โอ้ยบักเขือนี่งามงามเราไปเก็บมาแต่สวนตัวเมียข่อยนะมื้อเช้านี้นะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ บักถั่วพูพร้อมได้ปลูกไว้อืม นี่นี่เห็นบ่บักถั่วพูเมียข่อยเราไปเก็บมาแต่ปลายนามื้อเช้านี้เด้อนี่เด้อ งามเลยงาม ไปกินกับตำบักหุ่งนี่คือสิแซ่บเลยนี่ครับบ่มีบักหุ่งสิตำบักแตงมันอืม เบิ่งเบิ่งผักขะแยงพี่น้องผักขะแยง ผักขะแยงงามงามเลย ได้กินแล้วเด้ออยู่อเมริกาก็ได้กินผักขะแยงนะอืม นี่มีบักบวบพร้อมนี่แกงใส่บักบวบพร้อม เอาเบิ่งเบิ่งเพิ่นซอยบ่มีบักหุ่งเดี๋ยวสิตำบักแตงนี่นี่ตำบักแตง ซอยบักแตงอยู่ ฝานบักแตงอยู่พี่น้องกำลังสิตำกินแซ่บๆมาเด้อกินซุ่มกัน เบิ่งเบิ่งเบิ่งหน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้นะฟดปุ๊บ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 อุ้ยหอม เตะดังเลย แกงหน่อไม้สดพี่น้องสดๆเลยจาก สดๆไปเก็บมาเช้านี้แหละวันแปดเก้าเก้าโมงป่ายสิบโมงนะเพิ่นไปเก็บมามาบ่ฮอดชั่วโมงนะ เฮ็ดก็
หน่อไม้ก็บ่ได้เอิ้นเห็ดก็เอิ้นหา
ติด เฮ็ดนี่นะไปเก็บมานะบ่ฮอดชั่วโมงนะ นี่ หน่อไม้ก็ไปหาเอามา โอ้โหเห็นบ่ เอา สดๆเลยสดๆแกงหน่อไม้สดพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวสวยมาเด้อมื้อนี้กินแกงหน่อไม้ซุมกัน อ้าว กดบุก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 เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง
ขาดแต่นี่เนาะ
ขาดหยัง
ไข่ไข่บ่ใส่ไข่มื้อนี้
โอ้มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้ใส่ไข่เด้มื้อนี้บ่บ่ มีอยู่ไข่นกกระทาหั่น แต่ว่าบ่ได้ใส่ สิใส่แต่เห็ดอย่างเดียวมื้อนี้หั่นเห็ดกับฟักทองพี่น้อง อืมแล้วก็บักบวบ แซ่บๆเอาติดตามเบิ่งพี่น้องตอนกินนี่ กำลังสิตำข้าวเบื่อพี่น้องนี่ตำข้าวเบื่อก็เด้อ ตำข้าวเบื่อใส่แกงหน่อไม้นี่ มาแล้วพี่น้องส้มตำแตงใส่บักเขือแดงมักนาวแพงนะ โอ้บักนาวอยู่ไม่กาแพง หน่วยละดอนนะ เขาขายเป็นขีดเลย อยู่บ้านเฮาแพงบ่ฮู้ละอยู่ตอนนี้ตอนนี้แพงหลายอยู่อเมริกานี่บักนาวนี่ บ่ฮู้เดือนใดมันสิลงอีก ซ้อมบักถั่วพูพี่น้องถั่วพูงามงามบักถั่วพู งามหลายถั่วพู เบิ่งให้เบิ่งแกงหน่อไม้ พี่น้อง แกงหน่อไม้นะ สุดยอดเลยโอ้ ใส่ฮอดลูกโดดว่ะแกงหน่อไม้ <laughs> เบิ่ง
เอาบ่ได้ตามใส่ได้มันเผ็ด
ลูกโดดพี่น้อง อย่าลูกหลานกินน้ำบ่ได้เนี่ยลูกหลานมันกินนี่นี่นี่ มีลูกโดดพร้อมเด้อ
อันนั้นสุกแล้วพี่น้องมันอืดนะไก่สุก
อ่า ไปแล้วเนาะ ยิกเบิ่ง
สุกแล้วอันนี้เบิ่งกันแล้ว สุกแล้ว
เออสุกแล้ว
เป็นฟูๆ
อ่ะ ข้าวเบือเบิ่งเพิ่นเอาข้าวเบือลง ใส่ข้าวเบือพี่น้อง ข้าวเบือลงปึ๊บนี่ใกล้จะได้กินแล้วข้าวเบือลงแล้วได้กินแล้ว แกงหน่อไม้แบบบ้านๆพี่น้อง สไตล์ครัวลาวพี่น้องแบบนี้แหละ อาหารลาวพื้นบ้านแกงหน่อไม้ก็กินแบบนี้พี่น้อง ลาวแท้ๆเลยเด้อนี่เด้อแกงลาวพี่น้องแกงหน่อไม้แบบลาวๆบ้านๆ แซ่บ
ลาวอีหลีต้องมีตอนปลาแดกนะอันนี้บ่มีได้นี่
เอ้ยบ่กล้าใส่ดอก
อันนี้อันนี้ลาวลาวกินน้ำปลา
บ่กล้าใส่ปลาแดกพี่น้อง มันเป็นมันเป็นกระเพาะ
ฮะ
กระเพาะที่ขึ้น ผักลงแล้วก็สิกินแล้ววะเนี่ย
เดี๋ยว ผักลงแล้วก็กินได้เลย
อ่าเอาเอามาลงให้แน่
มาแต่แม่ไก่ข้าวเบื่อมันสุกแต่แม่เนาะ
เป็นว่าขั้นตอนนี้ก็สำเร็จแล้วพี่น้องเอาผักลงละเรียบร้อยแล้วผักขะแยงก็ลงแล้วเด้อนี่เด้อ อ่า โอ้ยมาเด้อใครอยากฮู้แกงฮ้อนๆพี่น้องแกงหน่อไม้ฮ้อนๆเลยสดๆมานี่ สดๆ
เออทำไมอันนี้แซ่บอีหลีเด้
ถ้า ถ้ามาอันน่ะมา
อันนี้ถุงถุงหนึ่งสี่ดอนปากได้
อ๋อที่ถูกพี่น้องเลยมาเด้อมาเด้อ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 
อีถุงละสอง
ใครสิกินน้ำนำมาเด้อเด้อ
บ่เหม็นเนาะหน่อไม้ตัวนี้หอม หน่อไม้งามดี
แซ่บขนาดใดพี่น้องหอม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 ผักกระแยงพี่น้อง
ผักบวบก็หอมหอม
มีแต่ผัก เป็นจะแซ่บขนาดเลยพี่น้องเดี๋ยวถ้าบักบวบถ้าบวบสุกแล้วก็สิตักละนี่บักบวบยัง ยังบ่สุกเยอะ เอาให้เบิ่งขจะเลยพี่น้องสดๆเลยมื้อนี้ ให้เบิ่งสดๆเลยนี่นี่เห็นบ่นี่
มักบวบ
อ่าอุ้ย ใครอยากใครอยากสดน้ำร้อนๆละมาเด้อนี่เด้อนี่นี่นี่เห็นบ่นี่ ของแซ่บพี่น้องมา ตำบักแตงพร้อม เมียกำลังจะตำบักแตง นี่แม่บ้านเพิ่นบ่ได้ไปงานพี่น้องครับจังน้อยก็สิ เมื่อวานนี้ไปตกเบ็ด ได้ปลาเพิดตั้งหลายตัวทอดกินกับลูก
จงไว้เมต้องมาสองตัวพอ
<laughs> ปลาเพิดแม่ไข่ ออดี้ได้ ออดี้มาแล้วว่าอยากฮอดเฮือนแล้วว่าอยากกินปลาอันนี้นะ <laughs>
เอาค่อยไปตึกมาแล้วค่อยก็อยากกินแล้วเนาะ
โอ้ย
ก็เลยได้เฮ็ดให้เลยเนาะ
พอได้กิน อืมได้เฮ็ดให้ อืม เบิดอืม กินไข่แซ่บเด้
จงไว้แม่ต้องมาสองตัว
อืมจงให้แม่เพิ่นสองตัวกลายมาให้เพิ่นกินเรียบห้าตัว มันก็โต
ไก่ห้าที่พอ
มันก็โตบ่ใหญ่ อันนั้นปลาซิวสองตัวปลาซิวตัวเท่าสองนิ้วนะตัวสอง
ปลาเพื่อได้จักตัว
ได้หกตัว เจ้าปล่อยมันเด้ อ่า เอา ติดตามติดตามพี่น้องอืม เอา
เอาหมดเลยพอหมดบวบมันเสียแล้วเละแล้วหมดเลย
โอ้ยสุกละเด็บสุกละสุกละ สุกละอืมคาตะฟอย เบิ่งเด้อมันสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาให้เบิ่งสุด คุณ มันสุกแล้วบวบๆนะ เห็นบอกกวนออกงวยเลยสดๆร้อนๆเลยพี่น้องอืม
แล้วแล้ว
เอามาเด้อมาเด้อบัดนี้นะ
พร้อมรับประทาน
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วพี่น้องสุกแล้วอืม เอาอ่าแล้วแล้วพี่น้องตำบักแตง นี่ตำแตง แซ่บๆเลย แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
ตำแตงแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้นางดินพี่น้องนี่แซ่บๆเลยเด้อแกงหน่อไม้นางดิน แซ่บ
เข้ากันอยู่ได้เนาะตำแตงแกงหน่อไม้เนาะ
อืม
สีฟองกันเนาะ
อ่านี่มา แกงหน่อไม้นางดินพี่น้อง ฮ้อนๆเลยแกงสดๆนี่หน่อไม้นางดินหวานหวานอ่า มีถั่วพูนำเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ถั่วพูอืมถั่วพูอยู่อเมริกาก็ได้กินถั่วพูเด้อผู้ใดจะวางซั่นจั่งซี้เด้อนี่ นี่ ตำแตงใส่มะเขือพี่น้อง อ่ะจบคลิปกันจบคลิปกันเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอเอ่ยคำว่าสบายดีพี่น้อง
กินข้าวนำกันเด้อ
มาเด้อกินข้าวพี่น้องอืมเอาบายบาย